กราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปรวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่านในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้นพระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมมาแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยต่อไปเป็นข้อธรรมที่แปดสิบสี่สิ่งที่ผู้เป็นบิดามารดาควรให้กับบุตรอย่างแท้จริงนั้นคือความพ้นทุกข์คือสอนให้บุตรหรือเขานั้นรู้จักศีลธรรมเมื่อรู้จักศีลธรรมแล้วเขาย่อมไม่ทำเหตุของทุกข์ให้เกิดแก่เขาอีกไม่ว่าจะมีเราหรือไม่มีเขาก็จะรู้จักการดับทุกข์ด้วยตัวของเขาเองและเป็นสมบัติที่ล้ำค่ายิ่งสิ่งใดบนโลกนี้เพราะไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าความพ้นทุกข์อีกแล้วแม้ว่าจะมอบสมบัติมากมายแก่เขามากเท่าไหร่แต่ถ้าเขาต้องจมอยู่กับความทุกข์ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะสมบัตินั้นจะเสื่อมไปตามกาลเวลาแม้แต่ตัวของเขาเองด้วยลูกทั้งหลายเอ่ยบุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดามารดามีบุตรแล้วนั้นย่อมแน่นอนว่าปรารถนาที่จะแสวงหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก และในทางโลก ก็จะมองว่า สิ่งเหล่านั้น ต้องเป็น ความเก่งที่สุด ความรวยที่สุด ความยิ่งใหญ่ที่สุด อำนาจที่มากที่สุด ชื่อเสียง ลาภยศสรรเสริญ ทั้งหลายเหล่านั้น มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น คือสิ่งที่ตน จะต้องขวนขวาย แสวงหา มาเพื่อให้ลูก ได้รับสิ่งนั้น ได้มีสิ่งนั้น แม้ว่าตน จะลำบาก จะเหน็ดเหนื่อย จะทุกข์ จะท้อ จะทรมาน มากขนาดไหนก็ตาม แล้วก็ดิ้นรนไป ขวนขวายไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะแท้ที่จริงแล้ว ในโลกนี้ ไม่มี สิ่งที่ใหญ่ที่สุด รวยที่สุด เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด ดังที่สุด ลาภยศตำแหน่ง เข้าของสิ่งของ เสียงสรรเสริญเหล่านั้น ไม่มีที่สุดหรอกลูกเอ๋ย มีแต่ความไม่รู้จะพอประมาณ ยิ่งมีมาก ก็ยิ่งอยากได้มาก ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ให้อยาก อยากให้มี มาก เพิ่มยิ่งกว่านั้นอีก เป็นอย่างนั้น จนไม่มีที่สิ้นสุด ลูกทั้งหลาย และบุคคล ที่ต้องแบกเอา สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เอาไว้ ยิ่งต้องเหนื่อย ต้องหนัก ต้องทุกข์ ต้องทรมาน มาก จน ไม่รู้จะหาอะไร มาเปรียบเทียบ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคล ที่มองในทางโลก ก็มักจะมองอย่างนี้แหละ แต่แท้ที่จริงแล้ว หากมองในทางธรรม สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรให้ กับลูกของเราเลย สิ่งที่ควรจะให้ลูกให้ผู้ที่เป็นบุตรนั้น ได้รับอย่างแท้จริง น่าจะเป็น ความพ้นทุกข์ ความพ้นทุกข์คืออะไร คือปัญญา คือสิ่งที่จะรู้ทันเห็นทัน นำตนออกจาก ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น ลูกทั้งหลาย การชี้ทางพ้นทุกข์แก่เขา สร้างสติปัญญาให้แก่เขา ให้เขารู้ทันในสรรพสิ่ง ไม่ลุ่มหลง ไม่ติดอยู่ ไม่โดนสิ่งใดครอบงำ ทำให้ต้องเป็นทุกข์มัวหมองนั้น คือสิ่งที่ผู้ที่เป็น บิดามารดาควรจะให้แก่เขาอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย หากเราให้สติปัญญาแก่ลูกแล้ว ให้ความพ้นทุกข์แก่ลูกแล้ว เมื่อเขามีสติปัญญา ทรัพย์สินเหล่านั้น เข้าของเหล่านั้น เมื่อมีมา จะไม่ทับถมเขา จะไม่ทำให้เขาเป็นทุกข์ได้อีก ลูกทั้งหลาย ความพ้นทุกข์เท่านั้น คือสิ่งที่คนเราปรารถนามากที่สุด การเกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกคนต่างแสวงหาคำว่าความสุข แต่บางคนก็ไม่รู้จักมัน จึงหาไม่เจอ หาไปจึงเจอแต่ความทุกข์เท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย ความสุขที่เราจะแสวงหาให้กับลูกนั้น ควรจะเป็นความสุขที่พ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะแท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เหล่านั้น แม้ตัวของเรา ก็เป็นแต่เพียงสิ่งที่หลอกล่อเป็นบ่วงถ่วงให้ผู้เป็นบุตรนั้น เขาจะยึดติดลุ่มหลงทำให้เขาเป็นทุกข์ หากพ่อป่วย ลูกก็เป็นทุกข์ แม่ตาย ลูกก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งของเข้าของทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น แต่หากว่าเราฝึกฝนให้เขารู้ทันในสรรพสิ่งแล้ว รู้จักการปล่อยวางแล้ว แม้ว่าจะไม่มีเรา เขาก็จะสามารถที่จะเอาตนเองออกจากกองทุกข์ได้ และเขาก็จะไม่สร้างเหตุต่างๆ ที่จะเกิดความทุกข์กับเขา ลูกทั้งหลายเอ๋ย คงไม่มีบิดามารดาคนไหนหรอกลูก ที่จะให้ลูกของตนเป็นทุกข์ ทุกคนต่างปรารถนาให้ลูกของตนนั้นเป็นสุข และการชี้ให้เขานั้นรู้จักทางพ้นทุกข์ คือการชี้บอกความสุขที่แท้จริงแก่เขา จงรีบชี้นำ เขาตั้งแต่ ยังเล็กยังน้อยให้ซึมซับไปเถิด ส่วนสิ่งของเข้าของภายนอกเหล่านั้น เป็นแต่เพียง สิ่งที่มาเป็นองค์ประกอบเท่านั้น แต่ ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ อย่างแท้จริงลูกทั้งหลายเอ่ย หากจิตของเราพ้นจากสรรพสิ่ง สรรพสิ่ง ย่อมเป็นธาตุอยู่เบื้องล่างของเรา คอยค้ำหนุนค้ำชู หากมีบุญมีบารมี ย่อมไม่มีสิ่งอื่นขาดหายไป แต่จะมีแบบไหน มีแบบ โดนมันครอบงำเราต้องตกเป็นทาสของมัน แล้วจมอยู่กับความทุกข์ หรือจะมีแบบผู้มีสติปัญญา มีมากเท่าไหร่ ก็ไม่ได้สนใจมัน เพราะตนเป็นนายของสิ่งของเข้าของเหล่านั้น และนำมันไป สร้างสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่ทั้งตนและผู้อื่น นำไปสร้างสิ่งที่เกิดความสุขอย่างแท้จริง เพื่อเผยแผ่ให้แก่ผู้อื่นได้รู้ได้เข้าถึงความสุขนั้น ลูกทั้งหลาย จงสอนสั่งบุตรของตนเถิด ชี้ทางพ้นทุกข์แก่เขาเถิด เขาจะไม่ลำบากอะไรเลย แม้ไม่มีเราแล้ว เขาจะไม่ลำบากอะไรเลย แม้ไม่มีสิ่งของเข้าของ ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วจงกระทำ เช่นนี้อย่างนี้ทุกๆคนเถิด เพราะนั่นคือ การให้สิ่ง ที่ดีที่สุดแก่บุตรของตนแล้ว ต่อไปข้อธรรมที่แปดสิบห้า บุคคลบนโลกนี้ มีหลากหลายจำพวก จำพวกที่หนึ่ง พวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อได้ฟังธรรม ก็เข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัว ที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงแดด ก็เบ่งบานทันทีพวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม ก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาต่อมาไม่นาน เปรียบเสมือนดอกบัว ที่อยู่ปริมน้ำซึ่งจะเบ่งบาน ในวันต่อไปพวกที่มีสติปัญญาน้อย เมื่อได้ฟังธรรม ได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอ มีความเพียร มีศรัทธา ก็สามารถรู้และเข้าใจได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำ แล้วเบ่งบานได้ในที่สุด ส่วนพวกสุดท้าย แม้จะฟังธรรมเท่าไหร่ ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นเหตุปัจจัย ให้บรรลุธรรม ในชาติต่อไปได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่ในโคลนตม มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าและสัตว์อื่นๆไป ไม่มีโอกาสพ้นน้ำและเบ่งบานต่อไปได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกทุกๆคน ที่ปรารถนา จะทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรม ลูกจงทำความเข้าใจ กับบุคคลทั้งหลาย ในระดับจิตแต่ละระดับ ที่ได้เรียบเรียงมาให้ ดังนี้เถิด ว่าจิตของมนุษย์ก็ดี จิตวิญญาณภูมิจิตของแต่ละภูมินั้นช่างต่างกัน และมีหลายรูปแบบ แต่ลูกจงใช้ความเป็น ธรรมดาตามธรรมชาติที่มันมีอยู่นั้น เห็นสิ่งเหล่านั้น เป็นเพียง ธรรมดา แล้วลูกจงตั้งใจ ทำหน้าที่ของตน ให้ดีก็พอ อย่ามัวแต่ไปสนใจ สิ่งอื่นผู้อื่นเลยลูกเอ๋ย ดวงจิตในโลกนี้ ที่มาวนเวียน และรอการ จะสำเร็จนั้น มีเยอะแยะมากมาย เปรียบเสมือนปลาในน้ำ ที่มีเยอะมากจนนับไม่ถ้วน แต่ตัวไหน ที่ว่ายน้ำขึ้นมา สูงอยู่บนผิวน้ำหากเราใช้ถังตักขึ้นมา ย่อมตักปลาที่อยู่บนผิวน้ำนั้นได้ แต่ปลาที่อยู่ใต้น้ำก็ย่อมต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นวนเวียนอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จบ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงใช้ถังตักเอาแต่ปลา ที่ว่ายน้ำขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำแล้วนั้นเถิด ตักไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆ จนหมดรอบของเรา ก็พอ ส่วนดวงจิตไหนปลาตัวไหน ที่มันยังว่ายอยู่ใต้น้ำอยู่ ก็ปล่อยเขาไปเถิด เมื่อครั้งถึงเวลา เขาก็คงจะปีน ขึ้นมา อยู่บนผิวน้ำให้เราได้ตักเอง ดวงจิตในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย มีทั้งระดับที่ต่ำไป สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็สูงขึ้นมาอีก จนสูง สูงมาก มากพอที่เราจะชี้ทางแก่เขา ลูกทั้งหลาย จงทำหน้าที่ของตนให้ดีก็พอ อย่าสนใจผู้อื่นเลย ส่วนหัวข้อธรรม ข้อนี้ ซึ่งอธิบายมาถึง บุคคลในสี่ระดับ บัดนี้ให้ลูกทั้งหลาย จงทบทวนเถิด ว่าตนเป็นบุคคลในระดับใด บุคคลที่หนึ่ง ที่ฟังธรรม และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้น หมั่นฝึกฝนอบรมตน ให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์กระจ่างแจ้งอย่างแท้จริง และช่วยเหลือดวงจิตอื่น ให้เขานั้นได้รู้ตาม หากว่าลูกนั้นเป็นบุคคลในระดับที่สอง คือระดับของพวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อได้ฟังธรรม ก็จะเข้าใจในเวลาต่อไป กลุ่มคนเหล่านั้นก็หมั่นฝึกฝนตนเช่นเดียวกัน ให้ภูมิจิตนั้นได้มีสติปัญญาเลื่อนขึ้นมาสูงกว่าเดิม ส่วนบุคคลที่มีสติและปัญญาน้อยนั้น ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ใช้ความพยายาม มีความเพียร มีศรัทธา พยายามทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆทั้งหลาย แล้วลูกจะค่อยๆเข้าใจได้ในที่สุด จงอย่าตัดรอนตนด้วยการคิดว่าไม่มีปัญญา ไม่รู้เหมือนผู้อื่นเลย จงใช้ความพยายาม ความอดทน ความศรัทธา ความเพียรนนั้นในการแสวงหาไต่เต้าขึ้นมาเถิด แล้วลูกก็จะสามารถรับรู้ถึงการพ้นทุกข์ได้ด้วยตัวของลูกเอง จะสามารถเบ่งบานได้ในที่สุด ส่วนหากลูกนั้นเป็นกลุ่มในคนสุดท้าย คือแม้จะฟังธรรมมากเท่าไหร่ แม้จะอยู่กับเสียงธรรมทุกวัน ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ นำไปประพฤติปฏิบัติ ปรับเปลี่ยนตนได้เลย ทำเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้น บุคคลในกลุ่มนี้ ลูกก็ต้องใช้ความพยายาม มากขึ้นกว่านี้ ต้องเปิดจิต เปิดใจ เปิดสติและปัญญา รับฟังสิ่งที่ได้ฟังทุกวันเพื่อจะได้นำไป ชำระตน และก็อย่าท้อ อย่าถอยในสิ่งที่ตนทำความดี จงหมั่นทำไปเรื่อยๆ เพราะเป็นเหตุ ที่จะสั่งสมแต้มคะแนนบุญ ไปจนถึง ภพหน้า เมื่อสั่งสมไป ในแต่ละภพแต่ละชาติก็จะมีวันหนึ่ง ที่ลูกนั้นก็จะได้เบ่งบาน กับคนอื่นได้เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงประพฤติปฏิบัติ สร้างตัวสร้างตน ให้อยู่ในกรอบของความดีเถิด หากแม้ยังไม่ดี ทำให้ดีขึ้น หากแม้ดีแล้วทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หากแม้ดีมากแล้วให้สลายความดีนั้นไป และนำความดีนั้นกลับมาเผยแผ่ ช่วยเหลือผู้อื่นให้เขานั้นดีตาม ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติ ทำตามเช่นนี้อย่างนี้เถิดแล้วลูกจะไม่เป็นผู้เสียเวลา ในสิ่งใดเลย ไม่เป็นผู้เสียเวลา ในการมาเกิดเลย จงกระทำ เช่นนี้ทุกๆคนเถิด สาธุ